ถ้าเราเกิดเป็นเด็กผู้ชายแล้วเราหล่อเท่แล้วก็ cool อะไรเงี้ย แล้วก็เที่ยวไปกับพ่อคุยเล่นกับพ่อทำกิจกรรมอะไรด้วยกันมันคงแบบสนุกสนานกว่านี้เป็นผู้หญิงมันก็มีข้อจำกัดเยอะ เราเป็นนักกีฬาไง
แต่มันเหนื่อยนะถ้าเกิด
ไม่คิดดูดิถ้าเราเป็นผู้ชายเราอาจจะไปขี่มอเตอร์คอร์สกับพ่อได้
แต่มันเหนื่อยนะถ้าเกิดมาเป็นผู้ชายหล่ออะ มันแบบปวดหัวอะ อ่ะต่อต่อใคร ต่อต่อคุยต่อคุยต่ออ่ะขี่มอเตอร์คอร์สอะไรนะ
เขากำลังพูดเรื่องเกี่ยวกับลูกไม่ได้พูดเกี่ยวกับตัวเอง
อ๋อ อ๋อ โทษที โทษทีโทษที
เราบอกเขาสิว่าเป็นผู้ชายหล่อมันเหนื่อยไงบอกเขาสิ
มันเหนื่อยนะแบบผิวพรรณเราก็ต้องดูแลแต่งตัวก็ต้องดูดีเพราะว่าเป็นที่เป็นที่เป็น
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้นยูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นยูพูดนี้มันหล่อแล้วมันเหนื่อยแบบไหน
เป็น โอ้ย เป็นเป้าสายตาของคนอื่นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
DM มันไม่ว่างเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึง DM สิหมายถึงว่าเกิดเป็นคนหล่อมันลำบากแค่นั้นเองมันดูตัวเองก็ต้องดูแลแต่งตัวก็ต้องดี เออ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละก็ออกกำลังกายก็ต้องออก
ไม่ยูคนหล่อเขาไม่ต้องทำอะไรเขาอยู่เฉยๆเขาก็หล่อ
ทำไม่ได้สิ
เขาไม่ต้องพยายาม
เขาถามว่าก็หลงตัวเองหรือหลงน้องมากกว่ากัน
หลงตัวเองค่ะไม่ต้องถามเลยค่ะหลงตัวเองค่ะ
ทั้งทั้งสองอย่างครับ เออ
ถ้าเวลาถ่ายรูปคู่กันก็จะซูมเข้าไปแทนหน้าตัวเองค่ะแล้วก็ หล่อจริงๆเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ลงรูปไปปุ๊บหนูตาเป็นไงค่ะแล้วหนูก็บอกเขาว่ายูเราตาแบบตาเหลือกอะค่ะแล้วเขาก็เอ้า ขอโทษขอโทษขอโทษดูแต่หน้าตัวเอง
โทษทีโทษทีไม่ก็เห็นดูผ่านๆแล้วมันก็แบบเออมันก็ไม่ได้เป็นอะไรไงแต่ก็เลยต้อง
แล้วหนูก็เลยบอกว่าเอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงไปเถอะไอจีใครก็คนนั้นรอดแล้วเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลงให้ใหม่เดี๋ยวลงให้ใหม่
เออนั่นแหละ คนเราก็ผิดพลาดกันได้มีความผิดพลาดกันได้บ้างนะครับทุกคน นะฮะบางทีมันเบลอๆนิดนึง นะฮะถ้าเบลอๆต้องทำไงฮะก็ต้องกิน
ชาลิชี่ค่ะ
อ่าใช่
แล้วก็กินกาแฟลูน่าค่ะ
อ่า
แล้วก็กินชาขาวลิชี่ค่ะ